สามสอง
อ่าพูดถึงเลยค่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตใหญ่ของเรามาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็พวกเรา PIXXIE นะคะกำลังจะมี first concert นะคะคอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ใกล้กดกดบัตรวันที่ยี่สิบเก้านี้ค่ะทุก
วันเสาร์นี้
ใช่ค่ะ
คน
แล้วค่ะ ก็เอิ่มอยากเชิญชวนทุกคนนะคะที่ที่ว่างแล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อทุกๆคนด้วยนะคะ ใครใครว่างก็เจอกับพวกเราได้วันวันคอนเสิร์ตวันจริงนะคะ
อืม
เรียนเชิญครับ
อ่ะถามถึงความพิเศษนิดนึงค่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ แน่นอนว่าต้องพิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
มั่นใจเลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วย แล้วก็มีหลายๆ element หลายๆโชว์ที่พวกเราทำขึ้นมาใหม่เพื่อคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะค่ะ ยังไงก็อยากให้เราติดตามกันมากๆเลยค่ะ ทุกคนตั้งใจกันมากๆค่ะ
แล้วก็น่าจะมีเพลงบางเพลงที่ช่วงนี้เราไม่ได้เล่นเลยค่ะก็น่าจะเห็นในคอนเสิร์ตค่ะ
อ่าใช่
แล้วก็อาจจะมีโชว์พิเศษพิเศษค่ะที่ทุกคนที่ไปดูคอนเสิร์ตของพวกเราก็จะได้เห็นโชว์ที่พวกเราทั้งสามคนก็ยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน แล้วก็คนดูก็อาจจะยังไม่เคยแบบว่านึกถึง part นี้ของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอย่างธีมในคอนเสิร์ตที่เห็นก็เริ่มเห็นโปสเตอร์เห็นอะไร
ค่ะ
โอ้แฟนตาซีมาก
<laughs> ก็
ขอบคุณค่ะ
เหมือนที่ทุกคนรู้เพราะว่าพวกเรา PIXXIE ก็เป็นคอนเซปต์นี้มาตั้งแต่แรกเนาะก็เป็นเหมือนเป็นภูตจิ๋วอะไรเงี้ยค่ะก็ครั้งนี้ก็เลยมาในคอนเซปต์
เป็นผู้จิ๋ว
PIXXIE Tales ค่ะ
เป็นกูพูดค่ะ
ใช่เหมือนเป็นแฟมาจากคำว่า fairy tales ค่ะก็คือแบบเป็นเทพนิยายเหมือนเป็น
เป็นตำนานของพิก
เรื่องราวใช่
อืม
ซี่
เป็นเรื่องราวของพวกเรา
ใช่ค่ะ
PIXXIE ว่าเนี่ยการเดินทางกว่าจะมาเป็นพวกเราในวันนี้เนี่ยผ่านแบบไหนมาบ้างผ่านรสชาติอะไรมาบ้างซึ่งในคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีหลากหลายรสชาติครบถ้วนแน่นอนค่ะ
อืมคือที่บอกว่าเปลี่ยนคือจะไม่ขายสวยแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยจะจะ
มีมี
อ่า
ให้ขายตลกใช่ไหมคะ
ครบ
<laughs> อาจจะมีแบบครบรสอะไรอย่างงี้ค่ะก็อาจจะมีหวานเท่เปรี้ยวแซ่บอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช
ก็
่
รับรองว่าทุกคนน่าจะได้เห็นหลายๆมิติหลายหลายๆมุมของพวกเราในคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
อ่ะหลายคนคาดหวังกันนะคะหลายคนคาดหวัง
โอ
เออ
โอ้
้
จะตั้งใจทำนะคะสัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ
จริงค่ะ
จริงๆตื่นเต้นมากับคอนเสิร์ตครั้งแรกของเรา
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกหนูที่แบบมีคอนเดี่ยวมันเป็นแบบของตัวเองทั้งสามคน
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตนี้ก็จะมีแค่พวกเราทั้งสามคนที่แบบว่าเป็นคน run โชว์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืม
คือจะไม่ไม่มีแขกรับเชิญอะไรเลยเหรอ
โอ้ย
มีค่ะ <laughs> จริงๆก็เหมือนที่อิงโกะบอกเลยว่าครั้งครั้งนี้เป็นแบบว่าเหมือนอีกหนึ่งความฝันของพวกเรา PIXXIE ด้วยที่แบบว่าอุ๊ยแบบว่าเรามาเป็นศิลปินแล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของพวกเราครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
อืม ตื่นเต้นตรงกลัวบัตรขายไม่หมดค่ะ
ใช่
<laughs>
พี่พี่ถ้าใครว่างไปไปดูได้นะคะพี่พี่
ฝากด้วยนะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าโซเอา
จะเพิ่มรอบไหมคะ
พร้อมมีรอบสองไหม
<laughs> อุ๊ย
โอ้ย
อัน
ต้องถามพี่โดมค่ะอันนี้
เอ
<laughs>
อ
นู่นเลยค่ะคนนู้น
ใจเราล่ะคะใจเราเป็นยังไงอยากมีรอบสองไหมถ้าเกิดเพิ่มอยากเพิ่ม
ใจเรา
ใจแล้วถ้า
รอบ
ก็ได้ใช่ไหม
ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสแล้วก็แบบว่าคนให้กระแสตอบรับที่ดีมากก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเราก็อยากที่จะมีรอบต่อๆไปอีกค่ะ
ถ้า
ในเรื่องของการเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวกันยังไงบ้าง เพราะครั้งนี้อย่างที่บอกเนาะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ ซ้อมหนักไหม
น่าจะต้อง
น่า
ต้องต้องซ้อมค่ะเพราะว่ามีมีหลายโชว์ที่เราแบบทำใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
ใช่
อีกหนึ่งสิ่งน่าจะต้องเตรียมตัวร่างกายให้ดีค่ะเพราะว่าอย่างที่อิงโกบอกว่าเราแบบโฮกันทั้งหมดแบบ
อืม
ใช่
สามคนอะไรเงี้ยถ้าแบบคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตรอบที่แล้วยังมีเพื่อนๆอีกทั้งหมดแบบ
อืม หลายคนช่วย
เก้าคน
เก้าคนช่วยกันรอบนี้มีแค่สามคนก็ต้องแบ่งกันพูดแบ่งกันเปลี่ยนชุดแบ่ง
กันอืม อืม
หลายอย่างค่ะ
แล้วทีนี้การที่ร่างกายเรามันจะตอบสนองต่อโชว์สามชั่วโมงได้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ต้องร่างกายของเรามันก็ต้อง
ต้องแข็ง
แข็ง
ฟิตเหมือน
แรงใช่
แรง
เหมือนกัน
เพราะจริงๆแล้วแบบว่าจากสนามเด็กเล็กครั้งที่แล้วเราแบบว่าเหนื่อยกันมากแล้วแต่เชื่อว่าครั้งนี้น่าจะแบบว่าต้องเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่าอย่างที่พูดกันไปเลยว่ามันเหลือแค่สาม
เหนื่อยกว่า
สามคน
คนแล้วก็ต้องออกกำลังกายค่ะ
แล้วแล้วหนูมีคิวซ้อมแบบว่างานหนูก็แน่นมาก
เออเพราะงานหนูมีทุกวันเลย
เดี๋ยวช่วงสิงหาค่ะน่าจะ หนักๆค่ะ
ก็คือซ้อมเยอะแน่นอนว่าหลายคนแบบชอบเรื่องเสื้อผ้าสไตลิสต์เสื้อผ้า
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราในคอนเสิร์ตนี้จะได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการยัง
จัดเต็มขนาดไหนบ้าง
เอาล่ะ
ไงบ้าง
มีคนคาดหวังละ
เอ่อพี่พี่สไตลิสต์พี่พี่สไตลิสต์น่าจะแบบว่ากดดันค่ะ แล้วก็แต่ว่าจริงๆพวกเราเชื่อมั่นในตัวทีมทีมงานพี่ๆที่แบบว่าคอยทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเราออกมาดูดีอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็
ใช่
ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็ไว้วางพี่ๆเขาจะทำงานออกมาได้สวยงามค่ะ
อืม
แล้วก็น่าจะถูกใจทุกๆคนนะคะ
โอ้โห
คอนเสิร์ตนี้จะมีเพลงเวอร์ชันจีนไหมคะ เพราะว่าแม่ทัพจีนของเราก็เยอะเหมือนกัน
อ๋ออยากให้รอติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าบอกก่อนว่าเนี่ยแหละค่ะมีอะไรพิเศษพิเศษมากมายแน่นอนค่ะ
จริงๆแต่ละคนมีส่วนออกแบบยังไงบ้างกับโชว์แต่ละคนแต่ละ part มีไหมแบ่งกันยังไง
อืมส่วนร่วม
กลัวพูด spoil มากเลยค่ะถ้าพูดอะไรไปหนูก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีในส่วนของเพลงแต่ละเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องรอดูนะคะยี่สิบเก้าซื้อบัตรแล้วก็ไปดูกันเถอะค่ะหนูไม่กล้าพูดเพราะว่าโดนสั่งห้ามมาว่าอย่า
หลายๆ part อืม
spoil นะอย่า
ใช
spoil นะก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดไปกลัวหลุดค่ะ
่ spoil อะไร
อย่างนี้เรามีการนำเอาประสบการณ์ที่เราได้ไป fan meet ต่างประเทศโดยเฉพาะที่จีนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาผสมผสานหรือแบบมาใช้
ค่ะ
ในคอนเสิร์ตให้มันลดความตื่นเต้นหรืออะไรลงได้บ้างไหม
คิดว่าเอ่อประสบการณ์จากการที่เราไปทำงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาจะมีส่วนช่วยพวกเราในการ
อืม
run โชว์ในคอนเสิร์ตนี้มากๆค่ะ เพราะว่าเหมือนทุกๆ stage ทุกๆที่ที่เราไปโชว์อะไรค่ะ ก็เป็นเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทางของพวกเราก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ต
ใช่แต่หนูเชื่อว่าวันจริงยังไงก็ตื่นเต้นอยู่ดี
มีวิธีคลายยังไงบ้างเพราะขึ้นมาก็เยอะแล้วนะคุณยังตื่นเต้นอีกเหรอ
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนพอเราไปใน
โอ้ตื่นเต้นค่ะ
stage แต่ละ stage ใช่ไหมคะก็จะเป็นงานมีหลายศิลปินแต่พอเป็นคอนเสิร์ตของเราจริงๆแล้วเขามาดูมาซื้อบัตรเพื่อมาดูเราอะไรเงี้ยทำให้แบบ
ใช่
มันก็มีความกดดัน
เพิ่มความกดดัน
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ความรู้สึกของเราที่เหมือนแบบแฟนคลับเราเยอะขึ้นทุกวันทุกวันมาแบบไปทุกที่เหมือนจะมีคนร้องเพลงเราได้แบบดังขึ้นดังขึ้นอ่ะสำหรับเราเราเป็นไงบ้างกับ
ขอบคุณค่ะ
PIXXIE
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะรู้สึกจริงๆรู้สึกขอบคุณมาตลอดเลยค่ะที่แบบว่าทุกๆคนแบบว่าให้การ support แล้วก็การตอบรับของพวกเรามาอย่างดีเสมอค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกกันว่าพวกเราก็โชคดีมากๆเลยที่แบบว่าอ่าได้มีพี่ๆสื่อที่น่ารักแบบนี้เนาะแล้วก็แบบว่ามีพี่ๆแฟนคลับพี่ๆแฟนเพลงทุกๆคนที่แบบว่าคอย
อืม
support เราไม่ว่าเราจะแบบว่าออกเพลงแนวไหนหรือว่าออกผลงานที่แบบว่ามันอาจจะแตกต่างจากเดิมไปตลอดอย่างตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบว่ามีทุกๆคนคอย
ใช่
support แล้วก็แบบว่าคอยผลักดันแบบว่าไม่ว่ามันจะเป็นทิศทางไหนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะจริงๆเราคิดไหมว่าเราจะแบบมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเอง
ไม่คิดค่ะ
โอ้
ไม่คิดเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเป็นความฝันดีกว่าค่ะแบบว่าเป็นความฝันของพวกหนูทั้งสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ใช่
แบบภาพฝันไว้ตอนเด็กๆแล้ว พอวันหนึ่งเราได้รู้ว่าโอเคทางค่ายแบบว่าบอกว่าเฮ้ย PIXXIE จะมีคอนเสิร์ตนะพวกเราก็รู้สึก เหมือนเหมือนได้ก้าวเข้าไปอยู่ในความฝันจริงๆอะค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วแล้ว
อืม
แล้วมันจะ เป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละค่ะ พวกหนูอยากให้ทุกคนรอติดตาม แล้วก็อยากอยากให้ทุกคนหลายๆคนทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มาเจอกันที่คอนเสิร์ตค่ะ
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝาก
คอนเสิร์ตครั้งนี้
ฝากกดบัตรฝากอะไรทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะก็ฝากคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา PIXXIE ด้วยนะคะ PIXXIE Tales Concert Welcome to PIXXIE Land นะคะ สัญญาว่าจะทำเต็มที่นะคะ ยังไงก็รอเจอทุกคนในคอนเสิร์ตนะคะ สามารถกดบัตรได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ทางเอ่อ
the concert dot com ค่ะ
The Con The Concert Application ค่ะ
อ่ะที่แอปพลิเคชันใช่ค่ะ ก็รอเจอทุกคนที่คอนเสิร์ตค่ะ ยังไงก็ฝากพวกเรา PIXXIE ด้วยนะคะ
จัดที่ Thunderdome นะคะทุกคน
ฝากด้วยค่ะ
อ่าอ่ะถามถึงนี่นะคะที่ไป fan meet ที่จีนมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แฟนๆ ชาวจีนน่ารักมากค่ะ แล้วก็เหมือนเวลาเราเล่นเกมอะไรอย่างนี้เขาก็มี interact ที่ nice มากๆค่ะ แล้วก็เขาร้องเพลงตามพวกเราได้แบบว่าหลายเพลงมากๆใช่
ใช่ค่ะเขาร้องภาษาไทยได้ด้วยค่ะพี่
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเขาอุตส่าห์แบบซ้อมมาเพื่อเรา
เออสำหรับเรา Amazing แบบอืม
ค่ะจริงๆก็ดีใจค่ะพอตั้งแต่รู้แล้วว่าพอพอรู้ว่ามีโอกาสได้ไปที่ประเทศจีนเนี่ยก็ดีใจแล้วแล้วพอยิ่งแบบว่าได้ feedback ที่น่ารักจากชาวจีนมากๆเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเติมไฟในการทำงานของพวกเรามากๆแล้วอีกอย่างเหมือนที่มาเบลพูดเลยว่าเขาร้องเพลงเวอร์ชันภาษาไทยได้ด้วยก็เหมือนแบบว่าเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนของ
อืมอืมอืม
T-Pop ด้วยที่แบบว่าเอ้ยได้ทำให้คนต่างประเทศเนี่ยได้มารู้จักเพลงไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าพวกเรา
ฟังเพลงอืมใช่
PIXXIE ก็จะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองของวงการ T-Pop นะคะช่วยผลักดันให้ T-Pop ไปได้ไกลๆกว่านี้ค่ะ
ตอนเขาร้องเพลงไทยเราอึ้งเลยไหม
อึ้งมากค่ะ
อะไรนะอึ้งค่ะ
อึ้งเลย
ดีใจมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างเห็นเขาร้อง
ก็
ก็ มันเป็นความปลื้มใจแล้วก็รู้สึกว่าเราได้รับเกียรติจากเขามากๆค่ะ เพราะว่าภาภาษาไทยของเราได้ไปอยู่ที่แบบประเทศจีน
อืม
แล้วคนจีนสามารถร้องตามได้ แล้วก็เป็นเพลงที่ อ่าอาจจะ เขาเรียกว่าไง คนจีนอาจจะร้องตามยาก แต่ว่าเขาก็มีความเราเห็นถึงในความพยายามของเขาที่จะแบบ
ใช่ใช่
ร้องเป็นภาษาไทยออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆชาวจีนมากๆค่ะ เซียเซีย
เซียเซีย
เชียร์
เออ
เห็นได้ข่าวว่าดีใจมันจบงานดีใจกันจนร้อง ไห้กันเลยร้องไห้กันเองเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนอย่างที่อย่างภาพฝัน PIXXIE เยอะมากค่ะ อยากไปต่างประเทศอยากร้องเพลงของเราที่ต่างประเทศอยากมี
อืม
อืม
คอนเสิร์ตแล้วพอก้าวเล็กๆของเรามันแบบมันเติมความฝันของเราในแต่ละก้าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจร้องไห้ทุกทุกทุกก้าวที่แบบเติบโตเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างแฟนคลับที่นู่นแตกต่างจากที่นี่ยังไงบ้าง
จริงๆไม่หนูรู้สึกว่าเขาน่ารักกันทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆแบบว่าทั้งที่แฟนคลับแบบว่าที่ไทยด้วยหรือว่าที่ต่างประเทศด้วยเนี่ยแบบว่าขอบคุณมากๆจริงๆที่แบบว่าเอ็นดูพวกเรา
อืมไม่
PIXXIE แล้วก็ support พวกเรา PIXXIE จริงแบบว่ามากๆเลยแบบว่าพวกเรา PIXXIE ไม่มีทางมายืนอยู่ตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้แรง support จาก
ใช่ค่ะ
ทุกๆคนแบบนี้ค่ะก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักกับเรามากๆจริงๆแล้วก็อยากจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปค่ะ
มีไปรับไปกับสนามบินเลยนะ
อะไรนะคะ
มีไปรับถึงสนามบินเลยไหม
ไปรับไปกับสนามบิน
มีแบบมีมารับมามารับเรา
สนามบิน อ๋อไม่
มีค่ะ
ถึงสนามบินไหม
อ๋
มีมีบ้าง
มีค่ะ
อใช่ใช่
ค่ะ
อืม
อันนี้มีติดต่อมาอีกหลายที่ไหมคะที่จะให้ไป
อ๋อก็ต้องรอติดตามค่ะ
เดี๋ยวปี
ปีนี้ค่ะปีนี้มีค่ะ
ปีนี้ค่ะมีมีไปเล่น festival ที่ต่างประเทศค่ะ แต่ว่ารายละเอียดก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคน
ไม่แน่เขาอาจจะบินมาดูเราที่นี่ก็ได้
เอ้ย
โอ้ยสาธุ
ฝากด้วยนะคะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
เออโอเคอ่ะเรียบร้อย